เฮ้ย เออเสียบเลย เสียบไปเลย
เสียบ
เออเสียบไปเลย
โอ้ บ้านนอกแท้
เสียบไปเลย เสียบไปเลยเออเสียบผิดด้าน
เออ
ในนี้ก็นอนได้เนี่ย
เออก็นี่ไงนอนได้
อู้ว่ะชักโครกยังใหญ่ว่ะ
ไม่ใช่ ไอ้นั่นอ่างอาบน้ำ โอ้ครับ เป็นยังไงครับ วันเกิดใครครับ จัดให้ครับ จัดให้ครับ จัดให้ลูกพี่ครับ นี่ครับ
เค้กเค้กเค้ก
มีเค้กด้วยครับเอ๊ะ
เค้กแค่แค่ตู้เย็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดไฟก่อนนะครับ
เหี้ยแล้วเวลาอ๋อนี่มันดึงได้ไงมันดึงได้อ่างอาบน้ำโคตรเจ๋วอะ
อันนี้ที่นอนเองอะคืนนี้
ที่นอนผม
เอออย่าเพิ่งเปิดน้ำนะ นี่
ผมชอบนอน ในสระผมก็นอนมาแล้วไง
นี่ครับ เฮ้ย พวกเราลิ้นเหล้ากันเลย เดี๋ยวพี่ปั่นจะรีวิวให้ให้ดู คืนเท่าไหร่ครับนี่
คุณค่าครอบค่าเจ๊ง
สองหมื่นครับ
สองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามให้สามหมื่นทอนเจ็ดพัน
ใช่
อันนี้อ่างอะไรเขาเรียกอ่างอะไร
อ่ะทุกที่ครับ
อ่างกุชชี่อ่างกุชชี่อ่างกุชชี่
ไว้ไว้เป็นที่นอนได้อะ
ในบ้านลองลองเข้าไปสิอย่าเปิดน้ำนะเว้ยเพราะไม่ต้องถอดรองเท้าเออ นี่โอ้โห
I believe I can.
ธุรกิจในรู
เอาพี่ปาล์ม
ครับ
เป็นไงครับห้อง
โคตรหรูครับ คืนละสองหมื่นนะฮะ เพื่อวันนี้โดยเฉพาะนะฮะวันนี้
เพื่อใคร
เพื่อคนนี้โดยเฉพาะนะฮะเจ้าภาพ
วันเกิดพี่ถองครับ แล้ววันนี้เขาใส่เสื้อเฮ้ยไอ้ปันอาดิดาสอีกแล้วกูว่าแล้ว
มีเสื้อใส่เสื้อผ้ายังไม่ซักเลย
ปัน ปันใส่อาดิดาสอีกแล้ว
เสื้อผ้ายังไม่ซักเลย
เงียบวันเกิดครบอายุเท่าไหร่นะ
สี่สิบเอ็ดปีแล้วครับ
สี่สิบเอ็ดปีแล้วไอ้นี่ไอ้นี่คือพี่เกิดวันที่ยี่สิบสามกุมกราเนาะแต่ผมจัดให้วันนี้เพราะช่วงนั้นมันติดโควิดไง
สี่สิบเอ็ดปีบริบูรณ์ อ่า ใช่ใช่
เออ ก็เลย
อันนี้โควิดโคโคโควิดซาใช่ไหม
มาจัดให้แกวันนี้นะครับ ใช่โควิดซาแล้วผับก็เปิดแล้วครับ
อ่า
เราก็มาจัดเลยครับ นี่ครับ คืนนี้เราจะค้างกันที่นี่นะครับ เป็นเป็นรีเป็นรีสอร์ทที่
เดี๋ยวแค่นี้เลย
ดีครับ เชื่อผมใครมาบุรีรัมย์
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
ฮะ สองหมื่นสาม
โอ้ แน่นอนดิสุดยอดเลยอะโอเค
โอ้ธรรมดาที่ไหนวะช่องลุงหนวดเนอะ
วันนี้เราจัดใหญ่จัดแบบอลังการคือละสองหมื่นสาม
เออ สุดแล้ว ในบุรีรัมย์เนี่ยสุดแล้ว
เปิดประตูออกไปนี่เจอทะเลอ่ะ
นี่
แต่ดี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 นะมีที่ดูดบุหรี่ให้ด้วยนะ
เปิดประตูออกไปวิวทะเล มี
นี่ครับ
มีเซฟด้วยนะฮะ
มี save ด้วย นี่ครับเราจะเอาอันนี้ save ไว้ในนี้ เอ้า ไม่จัดละกับแก้ม เดี๋ยวเราจะนั่งกินในนี้ไปก่อนครับ
ผมขอสูบบุหรี่ก่อน
เออ นี่ที่นั่งกินเฮ้ย พามาดูห้องน้ำครับ เนี่ย ตอนแรก ลุงจะทำบ้านลุงประมาณนี้แหละ แต่ว่า ไหนๆก็ทำบ้านก็ทำให้มันเป็นบ้านไปเลยนี่ครับโคตรสวยอะมีมีแนวโน้มสร้างบ้าน
วางตรงไหน จับนี้เลย
นี่ครับ มาครับ อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยำปลาดุกฟู
ยำปลาดุกนะครับ เราเราเราอยู่ห้องแพงสุดเขาแถมยำปลาดุกให้นะครับแถมครับ <laughs> นี่หมอนนี่เอามาจากบ้านครับ นี่ครับที่นอน ที่นอนคนขี้เมา นี่ ไปครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาตะลุยบุรีรัมย์ที่รางรถไฟนะครับ <laughs> พี่ทองให้กินแล้วก็ไปยำข้างในท้อง <laughs> นี่เขาเอาถุงบีบขยำขยำให้ปั่นไปทำให้ไปเอาถุงบีบขยำขยำ
บีบปุ๊บมันเป็นยังไงไม่รู้
อ๋อจะกินแบบนี้เลยเนาะกินแบบทอดมันนะโอ้โลเลยปั่นเดี๋ยวใส่ถ่ายภาพนิ่งให้มัน
เออ
โอ้ยอมเลย
ดูอะซิปจนซิปจนใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
แล้วพวกเราก็ไม่ได้นัดกันนะ ใส่สีขาวมาเนี่ย
นี่ฮะ
ลุงหนวด
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ
ขอครับขอขอสามร้อย sub พอ
ขอเถอะครับ 300 sub แล้วเราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะฮะรับประกัน
ไม่แล้วเราก็จะเลิกทำเลย
เลิกทำอีกเลยเจริญพรพญาติโยม
นี่ครับ โรงแรมคืนละสองหมื่นสามครับ เขาก็จะให้อันนี้มา
กับแกมสุดหรูนะฮะยำแหนม
ใช่
ยำปลาดุกฟู
ยำแหนมกับยำปลาดุกฟู
เขาก็มองออก
เขาเปิดร้านอยู่แถวข้างวัด
โฟม จานโฟมนะครับสองหมื่นสามก็ให้จานโฟมมา
เขาเป็นเขาเป็นพลาสติกดิไม่ใช่โฟมนะ
ใช่ใช่ไอ้พวกนี้ย่อยย่อยสลายได้
ย่อยสลายได้
เป็นเขาเรียกว่าอะไรจานชานอ้อยอ่ะ
ย่อยสลายได้ถ้าเราเผา
ไม่พี่ทองแกจะกินทั้งจานเลยมัน
อ๋อไม่ได้รู้ด้วย
คือโชคดีนะ โชคดีนะก็ไม่มีต้นกล้วยให้ ถ้าต้นกล้วยให้เอ้
เออ
ยต้นกลืนออกมา
ทำอะไร
กล้วยตานี่ไปอีกแล้ว
หาหาหวย หาหวย
เอาหวยแล้วนี่
ดีข้างนอกเขาไม่มีฟางให้พี่ ไปซื้อไก่มากับปี๊บ
ทีนี้เห็นอ่างแล้วผมจะใช้อย่างไงอ่างเนี่ยไม่แน่ผมอาจจะเปิดน้ำแล้วล้างหน้าอยู่ข้างในนะ
เอาเอาหัวเอาหัวจุ่มไปนะ
เมื่อกี้พี่บอกว่าตอนเข้ามาว่าอะไรนะชักโครกยักษ์
จะโครกยักษ์
ใครจะนั่งที่ได้ไงโอ้จะโครกอะไรลงอยู่วะ
นะครับ
มันเกิดย้อนหลังครับ
มันเกิด
เดี๋ยวเมื่อต้นคลิปบอกไปแล้วว่าพี่เกิดวันไหนอายุเท่าไหร่
เอา
มาเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าย
อ่าสี่สิบเอ็ดปีแต่หวยออกเท่าไหร่
อ่ะหวยออกอะไรนะเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดไม่เข้ากันเลย
อ่า
ไอ้ร้านที่เราจะไปอะร้านอะไร
เอา
เอ้า
<laughs> ตกลงไปเช็คอยู่กับใครนี่
ไม่ใช่อยู่กับผมนี่
เอา
อยู่ในป่า
เอา นี่ครับ บรรยากาศโอ้โห เดี๋ยวคุณต้องอวยพร
โอ้ยไม่ไม่ต้องเปิดไฟนะแบบนี้บรรยากาศไม่สุดยอดเลย
เออ อันนี้ตอนเราค่อยกลับมาจากผับก่อน
เออ
มีมีคนคอมเมนต์มา
เอาไม่ใช่ที่พี่ที่นอนพี่ในตรงนี้
มันน่าจะ
ไอไอ
มี
จริพรสุ
ดูในนี้พี่แท็กให้เองแล้ว
เอาละ
เออไอปลามันเตรียมแล้วอ่างนู่น
อ่า
ปลามันชอบนอนอ่าง
มันชอบมันในอ่างบ้านอ่างน้ำบ้านผมมันก็นอน
อ่าง เออให้ดูว่าตกคอหักได้เดินหาอย่าง
เอาเฮ้ยสามรอบเบาๆนะไม่ต้องเสียงดัง เดี๋ยวหนวกหูเขาเอา Happy birthday
Happy birthday to you
เออจะพอรอยเลย
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบเดียวพอ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
เดี๋ยวดัง เขา อิวอิว
Happy birthday to you
Day to you อิวอิว Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy
Happy birthday to you อธิษฐานกันครับ
พี่ตานะครับเออ
เออคุณตัวเอง
ขอให้ลุงหนวดนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เออ
ผม
ยอด sub ด้วยยอด
ขอให้พี่
sub อีก
นะครับ
ขอให้ช่องลุงหนวด
เอ่ออ่าขอให้ช่องลุงหนวดนะครับ มีคนติดตามเยอะๆนะครับติด
ผ่า ผ่านกฎเนาะให้ผ่านกฎ YouTube สักทีเออหมดไปหลายแสนแล้ว
นะให้ผ่านกด YouTube สักทีนะครับอ่ากำหนดไปหลายแสนนะครับเปล่านะครับ
โอเค เปิดไฟเลยครับ เปิดไฟเลยครับอ้าวปะแป้งกันเลย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เก็บไว้ มันเป็น
ของหวานเฮ้ยกินกับกาแฟตอนเช้าเนาะพี่เนาะเออ
เป็นของกิน เออเนี่ยหมอ
กินกาแฟเฮ้ยพี่ต้องกินก่อนเป็นพิธีสักช้อนหนึ่ง
ไม่ได้ชิมแล้วเนี่ย
เยอะนี่
อ่าเดี๋ยวผมป้อนเดี๋ยวผมป้อน
อื้อหือ ชิมเทียนเลย
อ่ะพี่แกลม
เอาชิมชิม พี่เปิดหน่อยเปิดหน่อย
กะเล่มพี่กะเล่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
เอาชิมเป็นพิธีก่อนครับ
อ่ากินเหล้าเกล็มขนมปังเอาเอาเข้าไปพี่น้องชาวบ้านเก็บ
คนดูแปดคน
เออ
กิฟ
ไม่หลับไม่นอนเหรอวะ
จ้าสุขสันต์วันเกิด
อ่า ร้านไหนพี่ ริมรางนะครับ ริมราง มาครับไส้กรอกอีสานนะครับ ลูกชิ้นบุรีรัมย์ครับ ขึ้นชื่อที่สุดแล้วครับในบุรีรัมย์ก็ มา เราจะมาอุดหนุนเด็กขยันนะครับ นี่เขา
ก็ไม่มียา
อาลุงให้สี่สิบบาท